หนึ่งนวัตกรรม หนึ่งโรงเรียน การดำเนินงานการพัฒนาและการส่งเสริมการศึกษา ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ผลการดำเนินงานโครงการนวัตกรรมตาราง เก้า ช่อง ส่งเสริมสมรรถภาพทางกายของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนชุมชนวัดสันป่าลาน
สวัสดีครับ กับผมนายลงเสาป้อครูสอนพละศึกษาโรงเรียนชุมชนวัดสันป่าลาน ที่มาของนวัตกรรมตารางเก้าช่องก็คือว่าในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ได้เกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ขึ้น ในส่วนของผมจึงคิดว่าจะทำการสอนนักเรียนอย่างไรให้นักเรียนได้เว้นระยะห่าง จึงเกิดความคิดที่จะใช้วิชาพละศึกษา โดยใช้ตารางเก้าช่องเป็นสื่อนวัตกรรมที่จะช่วยให้นักเรียนได้ออกกำลังกายและพัฒนาสมรรถภาพทางกายให้ดีขึ้นครับ
วัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีผลการทดสอบสมรรถภาพทางกายตามเกณฑ์ เพื่อให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บป่วย ขั้นตอนการจัดกิจกรรม นักเรียนยืดกล้ามเนื้อประมาณ ห้า นาทีทุกครั้งก่อนเรียนครูอธิบายและสาธิตการออกกำลังกายโดยใช้ตาราง เก้า ช่อง นักเรียนฝึกใช้ตาราง เก้า ช่องตามรูปแบบที่ครูกำหนด เริ่มจากรูปแบบอักษรตัว ไอ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน และอักษรตัว วี โดยฝึกก้าวตามช่องตัวเลขเป็นจังหวะจนคล่องนักเรียนฝึกใช้ตาราง เก้า ช่องตามจังหวะเพลง โดยเริ่มจากเพลงจังหวะช้าก่อนจนคล่อง แล้วจึงเปลี่ยนเป็นเพลงจังหวะเร็ว ซึ่งจะใช้รูปแบบในการออกกำลังกายรูปแบบละ ห้า รอบ วนไปมาจนกว่าเพลงจะจบ งบประมาณดำเนินงาน จำนวน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ผลการดำเนินงาน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน ยี่สิบแปด คน มีผลการทดสอบสมรรถภาพทางกายตามเกณฑ์ คิดเป็นร้อยละร้อย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน ยี่สิบหก คน มีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บป่วย คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดแปดหก นักเรียนมีสมาธิในการเรียนรู้และปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น